สวัสดีสวีดัตมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเจอกับอาซอนิ้วทองคำอีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้อาซอพามาเจอกันในเกม White Coaster นะฮะอาซอมาพร้อมกับทุน 200 บาทนะอาซอขออนุญาตเริ่มที่ bet 4นะ bet 4ไปเลยฮะ30หมุน ไม่ถึงหรอกนะ อาซอขอทุนมาเพิ่มให้ถึง อุ้ยมาฮะ อุ้ยมาฮะเฮ้ย เอาเรื่อง อุ้ยทุกคน อุ้ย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 เฮ้ย จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต อุ้ย364 บาทฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะ ถึงแล้วนะทุกคน ถึง30หมุนแล้วนะ อุ้ย มาฮะ วายเข้าฮะ อุ้ย เสร็จ อุ้ย83 บาท อุ้ย เอาดิคูณ3ปาพายอุ้ย อุ้ย ไหลโคตรดีทุกคน เฮ้ย รางวัลก้อนโต จังหวะนี้เท่าไหร่ฮะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ย196 บาทฮะ เฮ้ย เอาดิฮะ อุ้ยทุกคน scatter scatter อีกหนึ่งตัวฮะ scatter ยังไงฮะ scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้น เปิดเทอร์โบเลยฮะ scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นนะ ยังไง อุ้ย เสียดายฮะทุกคน scatter ยังไม่มาฮะ เอาดิครับ เอาดิครับ อุ้ย มาฮะ คูณ2ฮะ ยังไง ยังไง อุ้ยอุ้ยวายเข้าเสร็จสวัสดีครับ scatter scatter น้อย อุ้ย ยังไม่มาฮะ ปาบเข้าให้16 บาท อุ้ยอุ้ยยังมีวายสองแถวนี้ฮะ อะไรมา อุ้ย ยังได้อยู่ฮะ เอาดิ เอาดิฮะ เอาดิฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังได้อยู่ฮะ อุ้ย75 บาททุกคนลุ้น scatter อีกนะ อุ้ย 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 จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตเท่าไหร่ scatter ก็จะลุ้น ไหลก็จะลุ้นนะทุกคน อุ้ย103 บาทฮะ เลือกไม่ถูกเลยฮะ อาซอขอหมดหมุนนี้อาซอจะปรับ bet นะทุกคน อุ้ย เอาดิ อุ้ย เฮ้ย ไหลโคตรดี อุ้ย ไหลขนาดนี้ต้องเปลี่ยน bet แล้วฮะ เฮ้ย รางวัลก้อนโตรัวๆทุกคน เฮ้ย จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต อุ้ย363 บาทเลยทุกคน อาซอขอลองไป bet 10 บาทเลยนะ เอาดีครับ bet 10 บาท อุ้ยอุ้ยวายเข้าเสร็จดีครับ อุ้ย เสร็จฮะ คูณ2ฮะ คูณ3มาฮะ อุ้ย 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 รางวัลก้อนโตทุกคน เฮ้ย รางวัลก้อนโตอีกเท่าไหร่ฮะ อุ้ย505 บาทนะฮะ เอ้ย bet 10เฮ้ย bet 10ก็ได้อยู่ทุกคน bet 10ยังไหลฮะ bet 10ยังไหลอยู่ฮะ อุ้ย เอาดิ เอาดิ อุ้ยปาพายอุ้ย อุ้ยทุกคน ขึ้นมา400แล้วฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปาพายคูณ8อุ้ย อุ้ยทุกคนหยุดที่คูณ7นะ รางวัลก้อนโตเท่าไหร่ฮะ เฮ้ยอุ้ยอาซอรุ้นป้ามเข้าให้อุ้ย547 บาทฮะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่อุ้ยวายเข้าต่อฮะเอ้ย อุ้ยเอาดิอุ้ย ป้าบเข้าให้อุ้ยป้าบเข้าให้ อุ้ยเอาดิฮะรางวัลก้อนโตติดกันเลยนะทุกคนเอ้ย อุ้ย228 บาทฮะเออขอบคุณครับขอบคุณครับเอออาซอขอไป bet 20เลยนะเออลอง bet 20นะฮะ ลอง bet 20นะฮะเฮ้ยอุ้ยมาฮะม้าหมุนอุ้ย400อุ้ยม้าหมุน400ทุกคน อุ้ยรางวัลก้อนโตอุ้ย400 บาทฮะเอออุ้ยเอาเรื่องฮะเอาเรื่องฮะอุ้ย bet 20ก็แตกทุกคนดูดิเฮ้ยเฮ้ย มาดิฮะเออมาดิครับอุ้ยเอาดิครับเอาดิครับ เออเอาดิฮะ อุ้ยมาฮะวายเข้าเสร็จคูณ2ฮะปาบเข้าให้คูณ3มาเปล่าเอ้ยคูณ3ยังไม่แตกฮะเออขอลองไป bet 30เลยนะเออ bet 20ก็แตกอยากรู้ว่า bet เยอะจะแตกอีกไหม เออเรามีทุนมา200ทุกคนเรามาตั้งแต่แบบ bet 4แล้วทุกคนเออตอนนี้เรามาอยู่จุดที่ bet 30แล้วฮะเออเอาดิครับอุ้ยเอาดิครับอุ้ยอุ้ยเอาเรื่องฮะทุกคนอุ้ยอุ้ย อุ้ยจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตอุ้ย1,174 บาทนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องฮะอุ้ยเอาเรื่องฮะ อุ้ยปาเข้าให้54 บาทอุ้ยมาดิเออคูณ4เออคูณ5มา ปาเข้าให้อุ้ยคูณ6ฮะเฮ้ยอุ้ยจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตอีกเท่าไหร่ฮะอุ้ย1,980 บาทนะทุกคนขออีกสักหนึ่งตาฮะอุ้ยอุ้ยตาสุดท้ายจริงๆฮะอุ้ยดูดิปาเข้าให้คูณ2มาอุ้ยคูณ3มา ปุ้ม คูณ4มาเอ้ยยังฮะจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตอีกเท่าไหร่ฮะอุ้ย720 บาทฮะจังหวะนี้อาซอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันที่168 สล็อต VIP ไนท์เต้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาซอนะบ๊ายบาย